เมื่ออายุได้ 11 ปี เธอถูกลูกพี่ลูกน้องขายให้กับชายวัยกลางคนที่อารมณ์ร้อน และถูกใส่ร้ายติดคุกในตอนอายุ 16 ปี และยังถูกโจรลักพาตัวไปในตอนอายุ 17 ปี หากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนอื่นๆ พวกเธออาจจะเลือกที่จะจบชีวิตของตัวเองลง แต่วันนี้ตัวเอกของเรื่องไม่เพียงแต่ไม่ถึงทางตัน แต่ยังกลายเป็นตำนานของคนทั้งประเทศอีกด้วย สวัสดีทุกคน นี่คือการสังเกตการณ์ของไฮโซ เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 1981 เธอได้นำคนของเธอเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เรียกว่าเบไม ซึ่งพวกเขาได้ปล้นทรัพย์สินในหมู่บ้านก่อน แล้วจับผู้ชายที่มีวรรณะสูงทั้งหมดไปยังที่โล่ง และยิงพวกเขาทิ้งทีละคน แล้วทำไมเธอถึงฆ่าคนพวกนี้ล่ะ เพราะบางคนในหมู่บ้านนี้เคยรังแกเธอ เธอจึงกลับมาเพื่อแก้แค้น ในตอนที่เธออายุ 33 ปี เธอได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาคองเกรสของอินเดีย ซึ่งก็คือ ปราณดาวี ปราณดาวีเกิดเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม คศ 1963 ชื่อของเธอสวยงาม แต่ชีวิตของเธอกลับน่าสังเวชมาก ครอบครัวของเธออยู่ในวรรณะศูนย์ ในระบบวรรณะของอินเดีย โดยจะแบ่งคนจากสูงไปต่ำออกเป็น 4 ระดับ ชนชั้นสูงสุดคือพราหมณ์ ในขณะที่ศูนย์เป็นวรรณะที่ต่ำที่สุด พ่อแม่ของปราณดาวีเลี้ยงดูลูกทั้งหมด 6 คน และมีชีวิตที่ยากลำบากมาก แต่ครอบครัวของปราณดาวีก็รู้สึกโล่งใจที่ครอบครัวของพวกเขาได้ปลูกต้นจันทร์ที่เขียวชอุ่มไว้ ในอินเดีย ไม้จันทร์นั้นมีราคาแพงมาก ดังนั้นต้นไม้ต้นนี้จึงเป็นที่พึ่งของทั้งครอบครัว เมื่อมีต้นไม้นี้ ทั้งครอบครัวจึงไม่ยากจนมาก จนถึงกับต้องอาศัยอยู่ตามท้องถนน แต่ลูกพี่ลูกน้องของปราณดาวีเป็นคนโลภ และเขามักจะเฝ้าคิดถึงต้นจันทร์ในบ้านของปราณดาวีเสมอ เขาคิดว่าครอบครัวของปราณดาวีอ่อนแอและไร้ความสามารถ ทั้งยังไม่กล้าต่อต้าน ดังนั้นลูกพี่ลูกน้องของเขาจึงรวบรวมคนมาขโมยตัดต้นจันนี้ ต้นไม้ต้นนี้มีค่ามาก แต่ลูกพี่ลูกน้องของเขาเอาเงินทั้งหมดจากการขายต้นไม้นั้นไว้ในกระเป๋าของตัวเอง พ่อของปราณดาวีไม่กล้าขัดขืน เพราะลูกๆทั้ง6คนของเขามีแต่คนสุดท้องที่เป็นเด็กผู้ชาย ส่วนคนอื่นๆเป็นลูกสาวทั้งหมด ส่วนญาติผู้พี่มีพี่น้องเยอะมาก จึงไม่สามารถต่อกรกับอีกฝ่ายได้ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าปราณดาวีที่อายุเพียง10ปีจะออกมาต่อสู้กับลูกพี่ลูกน้องของเธออย่างเปิดเผย ปราณดาวีเกลียดลูกพี่ลูกน้องของเธอ และตัดสินใจที่จะช่วยครอบครัวของเธอ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมที่สมควรได้รับ เธอและพี่สาวของเธอวิ่งไปที่หน้าบ้านของลูกพี่ลูกน้องของเธอ และตะโกนเสียงดังเพื่อเปิดเผยพฤติกรรมที่น่ารังเกียจของลูกพี่ลูกน้อง และขอให้เขาเอาเงินที่ขายต้นไม้มาคืน ลูกพี่ลูกน้องที่แข็งแกร่งย่อมไม่กลัวเด็กสาวสองคน แต่ปราณดาวีมีอารมณ์รุนแรง เมื่อเห็นญาติไม่ยอมคืนเงิน จึงเริ่มด่าอย่างโกรธเคือง ลูกพี่ลูกน้องที่โกรธจัดจึงเอาอิฐทุบหัวเธอจนแตก เธอจึงถูกพ่อแม่หามกลับไป แต่ลูกพี่ลูกน้องของเธอไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น เขายังรีบติดต่อชายที่น่าเกลียดและโหดร้ายมาแต่งงานกับปราณดาวีอย่างรวดเร็ว แต่พ่อแม่ที่อ่อนแอของปราณดาวีก็ยังไม่ขัดขืน ดังนั้นเมื่อปราณดาวีอายุได้11ปีก็ถูกลูกพี่ลูกน้องบังคับให้แต่งงานกับชายวัยกลางคน ชายอัปลักษณ์คนนี้ชื่อว่าปิติลาน ซึ่งตอนนี้ลานก็มีภรรยาอยู่แล้ว ผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจกับการมาถึงของปราณดาวีเป็นอย่างมาก จึงมักจะตบตีเธอและโยนงานบ้านที่หนักที่สุดทั้งหมดให้เธอทำ นิสัยของลานก็โหดร้ายมาก มักจะทุบตีปราณดาวีอยู่บ่อยครั้ง ต่อมาปราณดาวีได้แอบวิ่งกลับไปที่บ้านของพ่อแม่ของเธอ เธอคิดว่าในที่สุดเธอก็หนีออกมาจากถ้ำปีศาจได้แล้ว แต่ไม่คิดว่ามีภัยพิบัติครั้งใหญ่รอเธออยู่ ลูกพี่ลูกน้องที่น่ารังเกียจนี้ยังคงไม่คิดที่จะปล่อยเธอไป และพยายามที่จะใส่ร้ายว่าเธอเป็นขโมย และส่งเธอเข้าคุก ในอินเดียที่แพร่หลายของเรื่องการข่มขืน เธอที่อายุได้ 11 ปี ได้ถูกพวกนักโทษชายข่มขืน และไม่นานหลังจากออกมาจากคุก เธอก็ถูกโจรลักพาตัว และจากนั้นก็ถูกบาบู หัวหน้าโจรชนชั้นสูงข่มขืน บาบูดูถูกวรรณะต่ำและดูถูกปราณดาวี และมักจะบังคับให้เธอเปลือยกายในที่สาธารณะ โชคดีที่วิครัม ผู้นำอีกคนของแก๊งเกิดในวรรณะต่ำเช่นกัน และเห็นอกเห็นใจเธอมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อมาวิครัมได้ฆ่าบาบูตาย และกลายเป็นผู้นำคนใหม่ของแก๊ง ร่วมกันกับปราณดาวี วิครัมกลายเป็นผู้ชายคนเดียวในโลกที่ปฏิบัติต่อเธอด้วยความจริงใจ และเขายังสอนปราณดาวีใช้ปืนไรเฟิลอีกด้วย พวกเขาเดินทางผ่านเทือกเขาซาฮาน ปล้นหมู่บ้านที่มีวรรณะสูง และลักพาตัวเจ้าของที่ดินที่ร่ำรวย และบางครั้งก็ปล้นเจ้าของรถหรูบนทางหลวง ไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ปราณดาวีเข้าร่วมแก๊ง โจรก็ได้บุกปล้นหมู่บ้านที่ปิติลานสามีของปราณดาวีอาศัยอยู่ แต่ไม่นานหลังจากนั้น ราม อดีตหัวหน้าแก๊งโจรก็ออกจากคุก เมื่อเขากลับมา เขาได้ยินเกี่ยวกับการฆาตกรรมของบาบู รามจึงตัดสินใจที่จะฆ่าวิครัม และลักพาตัวปราณดาวีกลับไปที่หมู่บ้านเบไมที่เป็นบ้านเกิดของตัวเอง ในวันที่ 23 ของวันที่ปราณดาวีถูกคุมขัง รามก็ลากเธอออกไปนอกบ้าน ปราณดาวีมีผมเผ้ายุ่งเหยิงและดวงตาว่างเปล่า รามถีบเธอลงกับพื้นอย่างแรง และถอดเสื้อผ้าออกแล้วลากปราณดาวีเดินแห่รอบหมู่บ้าน ตลอดกระบวนการ ชายในหมู่บ้านเบไมจะหัวเราะและถ่มน้ำลายใส่ปราณดาวี และในคืนนั้น รามก็ออกจากหมู่บ้านเบไมอย่างภาคภูมิใจ สิงห์ผู้ใต้บังคับบัญชาคนเดิมของวิครัม แอบเข้ามาในหมู่บ้านด้วยความช่วยเหลือของชาวบ้านวรรณะต่ำ พวกเขาได้ช่วยปราณดาวีที่มีแผลเป็น ซ่อนเธอไว้หลังเกวียนวัว และหลบหนีออกจากหมู่บ้านเบไม ต่อมาปราณดาวีและสิงห์ได้ร่วมกันสร้างแก๊งวรรณะต่ำและแก๊งใหม่ขึ้น และเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกเขาโจมตีอย่างรุนแรง และปล้นสะดมในเทือกเขาซาฮาน ซึ่งมักจะปล้นผู้ชายวรรณะสูงเท่านั้น หลังจากก่อเหตุในทุกๆครั้ง ปราณดาวีจะไปที่วัดเจ้าแม่ที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อขอบคุณเจ้าแม่ที่อวยพรให้ เนื่องจากเจ้าแม่องค์นี้เป็นเทพีแห่งการแก้แค้นที่สวยงามและกระหายเลือด ดังนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปราณดาวีก็เริ่มเลียนแบบการแต่งกายของเจ้าแม่ และสวมฮิญาบสีแดงเข้มบนศีรษะ ดังนั้นฮิญาบสีแดงเข้มจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของราชินีโจร ในเดือนกุมภาพันธ์ ค.ศ.
1981 ปราณดาวีได้กลับไปที่หมู่บ้านเบไมและเริ่มต้นการแก้แค้นที่นองเลือดขึ้น ปราณดาวีสั่งให้ลูกน้องยิงชายวรรณะสูง 22 คนในหมู่บ้านเบไม บางคนบอกว่าคนที่ถูกยิงคือผู้กระทำความผิดในปีนั้น พฤติกรรมการฆ่าของปราณดาวีทำให้อินเดียตกใจ ผู้หญิงที่มีวรรณะต่ำกล้าที่จะฆ่าชายวรรณะสูงทั้ง 22 คน ซึ่งน่าแปลกใจมาก ดังนั้นปราณดาวีจึงกลายเป็นคนที่รัฐบาลอินเดียต้องการ แต่เธอกลับไม่ได้ถูกจับกุม วรรณะต่ำที่อยู่เบื้องล่าง ถือว่าเธอเป็นเทพธิดา และได้รับแรงบันดาลใจและความแข็งแกร่งจากเธอ ตั้งแต่นั้นมาเธอจึงได้รับฉายาใหม่ที่เรียกว่า ราชินีโจร จนกระทั่งในปี 1983 รัฐบาลอินเดียก็ยอมจำนน และตกลงที่จะไม่ตัดสินประหารชีวิตของเธอ เพื่อแลกกับการยอมจำนนของเธอเช่นกัน ปราณดาวีจึงยอมจำนน และสิ่งที่รอเธออยู่ก็คือการใช้ชีวิตในคุกเป็นเวลา 11 ปี ในช่วงระหว่าง 11 ปีในคุก ปราณดาวีป่วยด้วยโรคภัย แต่เธอก็รอดชีวิตมาได้ ในปี 1994 เธอเริ่มกระตือรือร้นทางการเมืองหลังจากออกมาจากคุก ผู้หญิงที่ทนทุกข์ทรมานจากความอัปยศอดสูนับไม่ถ้วน ตัดสินใจที่จะวิ่งอุทธรณ์เพื่อผู้หญิงอินเดียทั้งหมด และผู้คนที่ประทับใจกับชีวิตในตำนาน และจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อของเธอ ก็ให้การตอบสนองที่อบอุ่นกับเธอเช่นกัน และในปี 1996 ปราณดาวีได้กลายเป็นสมาชิกสภาคองเกรส และเธอได้รณรงค์เพื่อสิทธิการศึกษาของสตรี แต่น่าเสียดายที่เธอถูกลอบสังหารในปีค.ศ. 2001 และฆาตกรก็เป็นชายวรรณะสูงหลายคนที่แก้แค้นการสังหารหมู่ในหมู่บ้านเบไมของปราณดาวีเมื่อหลายปีก่อน และผู้หญิงในตำนานก็เสียชีวิตด้วยปืนในวัยเพียง 38 ปี ผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ได้ต่อสู้ตลอดชีวิตของเธอ ด้วยความแข็งแรงและความไม่ย่อท้อของเธอ เธอได้เรียกร้องเพื่อผู้หญิงทุกคนที่กำลังเผชิญหน้ากับความอยุติธรรม ด้วยเลือดเนื้อและชีวิตของเธอ เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ สำหรับเรื่องนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้